เฮามีเมนูหยังแม่น้องไผ
เราสิย่างไส้พันตะไคร้แล้ว
เห็นแต่เพิ่นเฮ็ดเนาะพ่อน้อยเห็นแต่พ่อน้อยเฮ็ดย่างไส้พันตะไคร้พะนะ
อันละ
น้องไผสิใส่ ใส่เกลือเฮาใส่เกลือเฮาลวกเฮาใส่เกลือ
เอาหั่นช่วยกันจ้ะ
ฟันให้มันถูกแล้วบัดนี้ฟันขัดหัวไว้นำใส่จั่งสิบ่ทะลักเพิ่นว่า
ก็หอมล่ะพี่น้องหอมตะไคร้ซี
ใส่พันตะไคร้จ้ะ พี่น้องเต็มเตาจ้ะ
สุดท้ายด้วยผักชีจีนพี่น้องหอมๆ อืมเข้าอยู่เมนูไผ
เจ้าอิหยังปาด
เจ๊ปาน
สวัสดีตอนเช้าเด้อจ้ามื้อนี้ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนกอิหยังมันมา ม่วนอิหยังแซวแซวอยู่ นะ วัยรุ่นจั่งสิรู้ว่าเป็นนกอิหยังเลาเคยอยู่ร้านนั้น ขายนกมาก่อนจ้ะ อืม ม่วนอิหยังบุเนาะ หาวแซวแซวอยู่ แม่ตู้สิ อั่น พามาเอาตะไคร้จ้ะ แม่น้องไผ่สิเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน ตะไคร้งามงาม หัวอ่อนอ่อนอยู่ เดี๋ยวแม่ตู้เอาก่อนเด้อจ้ะ ไปไปไปหากินหญ้า
ครับไปรุ่นหัวออกผูกกันเด้อครับ
ไปยังสิมางุ้มสวัสดีอยู่ <laughs> ว่า สิ แล่นแล้ว
อืมบักหลาเมาตื่น
ไปไป หากินหญ้า แม่รุ่นเอางัวออกคอก แม่ตู้กายมาแม่ตู้เอาตะไคร้อยู่พอดี ไปหากินหญ้าเด้อบักหลาเด้อพี่กับน้อง อย่าดื้ออย่าดื้อหากินแต่หญ้าอย่าไปกินผัก กินอั่นบักถั่วบักพร้าวแม่เด้อ ได้แล้วบัดนี้เอาหลาย กำเป็นกำพู้นเด้จ้ะมื้อนี้ กำใหญ่เลย จักสิพอรึบ่พอเดี๋ยวคันบ่พอก็ สิมาเอาอีก แม่น้องไผ่สิเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน จั่งไปเบิ่งเด้อจ้ะว่าแม่น้องไผ่สิเฮ็ดอันใดแหน่ มีเมนูหยังแหน่มื้อนี้ เอาตะไคร้ไปหลายกว่าซุเที่ย อะ ได้แล้ว โอ้ ผักแม่ตู้ก็กำลังงาม ทางนี้แม่น้องไผ่ดังไฟท่า
สองเตาเลยจ้ะมื้อนี้ สวัสดีจ้า แม่น้องไผ่จ้ะ
ทั้งสองเตาเลย อ๋อ แม่น้องไอ้
จ้าแม่น้องไอจ้ะ
ก็มา
เอาเสียในผักมาปลูกพี่น้อง ผักซี่กับผักคะน้า
อ๋อผักคะน้า
ผักซี่บ้านเฮาผักคะน้าไว้ถ้า
ผักคะน้าได้ทนทนเด้
ไว้ถ้าผัด
เอาลมมันมาจากทางใดไปทางใด
ให้น้องไอผัดกินปลูกผักคะน้า
ข้อยนั่งอยู่ทางใดก็คือควรไปทางนั้น
โอ้ ผู้ดีแหล้ว <laughs> ผู้ดีควรใส่
ลมมันไปทางใดซั้น
บ่ปุ๋ยว่า ติดบ่ล่ะ
จักสิติดบ่ติดแล้ว เอา นี่จ้ะเมนูเฮามื้อนี้
เอามีเมนูหยังแม่น้องไผ
เฮาสิย่างไส้พันตะไคร้แล้ว
เออใส่เด้อพี่น้องมื้อนี้ย่างไส้
อากาศหนาวๆจ้ะ
เห็นแต่เพิ่นเฮ็ดเนาะพ่อน้อยเห็นแต่พ่อน้อยเฮ็ดย่างไส้พันตะไคร้พะนะ
อันแล้ว แล้วเฮาก็สิผัดหมี่โคราชอันแม่เจี๊ยบจ้ะ
อันนี้หยัง โอ้ มีแม่เจี๊ยบฝากมาให้เด้อจ้ะ
แม่เจี๊ยบอัน เดินทางกลับเยอรมันแล้วจ้ะจั่งใดก็ให้เดินทางปลอดภัยเด้อแม่เจี๊ยบ
ไปละติ <laughs> เดินทางปลอดภัยเด้อจ้ะ
มื้อนี้สิผัดหมี่โคราชจ้ะ
อืม อืม
กับตำน้ำจิ้ม
ซีฟู้ด
ซีฟู้ด
เอาพันตะไคร้พุ่นติ
พันตะไคร้
นี่ประตูเอาตะไคร้มาให้แล้ว
ป๊าดเห็นแต่พ่อน้อยเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
จ้าหวัดดีจ้า อั่นไปเอาตะไคร้มาวัยรุ่นว่าเอาหลายหลายเด้อพะนะ
อืม โอ้โห
<laughs>
ถาดหนึ่ง มันพอ
เดี๋ยวเราสิทุบลงหม้อน้ำก่อนสิต้มต้มก่อนจ้ะ
อืม ต้มใส่ก่อน แล้วจังสิมาพันพันพันจ้ะโอ้ยตะไคร้ถาดหนึ่ง <laughs> เอา น้ำเดือดแล้วจ้ะเอาเกลือลงก่อนเอาที่นี่
เกลือ ช้อนหนึ่งก็พอแล้วเนาะ
พอแล้ว เอาใส่มาลงบัดนี้ น้องมาเบิ่ง
ใส่จั่งใดจั่งมาล้าง
โอ้
อั่น ล้างสะอาดแล้ว
ก็เฮ็ดอย่างสะอาดนั่นแหล้วอ้าวเอาลงเป็นพวงนี่นี่
นั่นอยู่ตั่วนี่ แม่น้องไผล้างสะอาดแล้ว
อ้าว อืม
ป๊าดมันใส่จักตัวแล้วนี่แต่มาหลายแท้
ลวกพี่น้อง ตัวเดียวนั่นล่ะ
เอ้ย
อืมลงไป
ล้างสะอาดสะอาดแล้วก็ ได้กินตั่วนี่
ปึ๊บ เออ ลวกก่อนจ้ะเราจังสิไปพัน
โอ้ ฟดลวงๆแล้ว
อ๋อไก่พ่อเอาไปเฮา
บ่อีกก่อน
อีกโดนเติบพุ่นเนาะ
เออ <laughs> จักสามสิบนาทีพู้นล่ะ
เอา
ปิดไว้ก่อน
ต้มจักหน่อยก่อนกัน ให้น้องไผ่ตำเครื่องทาจ้ะ
ตำกระเทียม
มีหยังแน่ล่ะเทียม แนวเฮาสิหมักติ
หั่นตะไคร้ตำจักหน่อยกันนะ
กระเทียมตะไคร้
ไปบัดนี้ไป
เดี๋ยวให้เตรียมสิหมัก ได้ไป
โอ้ได้แล้วล่ะนี่บน
พอเอาและติโอ้ นะ จักพวงแล้วบัดนี้ สองพวง
สี่พวงแต่แม่น้องไผ่เอาลง
สี่พวง อ่า
สี่พวงกับเศษๆอีก
อืม ถาดหนึ่งพี่น้อง ไปบัดนี้เราสิไปพันตะไคร้แล้วมาย่างไหมจ้ะ
ฮ้อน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 พี่น้อง
<laughs> ให้มันเย็นก่อนก็ได้เด้อ
มีดแหกพี่น้อง
คอยหั่น นี่จวดจวด หั่นหั่นหั่นเอาอัน มันมันออกเอาแต่ใส่จ้ะ เดี๋ยวให้แม่น้องไผ่หั่น อ๋อบัดนี้ลอกเอามันมันออกเรียบร้อยแล้วจ้ะเราสิมาหมัก
รสดีจักหน่อยจ้ะ
อย่างแน่ล่ะแม่น้องไผ่
รสดีกับซอสหอยเท่านี้ล่ะแม่น้องไผ่สิใส่
เทียม
กระเทียมบัดใด
กระเทียม ใส่ตัวนี้จังได้ตำใบแล้ว กระเทียมกับตะไคร้
เทียม นี่จ้ะ
มันนัวอยู่แล้วหาแต่ได้ใส่หยังเด้ แม่น้องไผ ใส่นี่ซิมแล้วเด้ ว่าหยัง <laughs> แต่บ่รู้ว่านัวพี่น้อง
ไฟบ่ทันซิ
ใส่เกลือเราใส่เกลือเราลวกเราใส่เกลือใส่อั่น เอาตะไคร้ลงนำเดี๋ยวมันหอมๆเนี่ยใส่เด้มันเป็นนัวๆแล้ว มันก็ใส่เครื่องหลายเพราะว่าใส่เกลือแล้วมันรู้สึกว่ามันนัวๆจักหน่อยแล้ว
หมักแล้วเราก็สิพันตะไคร้จ้ะบัดนี้
อืม แซ่บอยู่พี่น้อง อืม <laughs> พู้นน่ะใส่เด้อจ้ะใส่ย่างไส้ อืม มาพันใส่กันเด้อบัดนี้ตะไคร้
ลุงรุ่นมาแต่ไสอะ
มาพันตะไคร้ใส่กันเด้อ <laughs> ตะไคร้เต็มถาดอยู่ประตูเตรียมมาให้แล้ว
เอามาพันซอยกันจ้ะ
เอา พันให้มันถูกเด้อบัดนี้ เนี่ยพันใส่กัน <laughs>
เห็นพ่อน้อยย่างคือเป็นตาแซ่บแท้สูตรพ่อน้อยเด้นี่
สูตรพ่อน้อยหักเครื่องได้ไหมอันจิ้มฟัน
กินฟัน
<laughs> ก็หักคือพ่อน้อยตั่ว
<laughs> โอ๊ย
หาคือกันตัวมันจังสิเสียบ
พ่อ พ่อน้อยเฮ็ดแบบใดก็เฮ็ดหมดแล้วบัดนี้
อืม
<laughs> สูตรพ่อน้อยเด้อพี่พี่น้องบัดนี้ เอา พันใส่กัน
ต้องไม่คัด เอาอันนี้คัดหัวมันไว้นำ
อืม
มันจังสิบ่คายตัว
เอาว่าไม้จิ้มฟันขัดหัวไว้นำใส่จั่งสิบ่ทะลักเพิ่นว่า
คัดก็คัด
อืม <laughs> ขัดก็ขัดมาเบิ่ง
มันจะบ่ถูกสูตรเพิ่นว่าติ
<laughs> มันสิบ่ถูกสูตรพ่อน้อย
นี่จ้ะนี่
อืมไม้ เสียบไว้อืม
ตัด
หนีบออกให้นี่
อ่านนี่ได้แล้ว
เอาเสียบหัวเสียบท้าย <laughs> คือพ่อน้อยล่ะเนาะ
กันมันบ่คายตัว
อืม หมุนหมุนหมุน ใส่กัน
เสียบคัดเลยแม่น้องไผเสียบคัดกันก็ได้
ขัดทางนี้ก่อนจั่งอันนี่เออ ขัดใส่ตะไคร้แม่น
จั่งซี้ติ
อืมระวังมือเด้อ
อืม
เอาบัดนี้หมุนบัดนี้ โอ้ใส่ยาว หมุนหมุนหมุน
รอบว่างหั้นอันสีขาวอยู่ทางเทิงรอบนี้สีขาวอยู่ทางใต้อยู่
เอาเดี๋ยวหมุนก่อนจะเข้าก่อนพี่น้อง อ๋อว่าในตะไคร้มาหลายแล้วบ่พอพี่น้องพันสวยกัน
อีกสามหัว
คนละอัน อ๋อ
น่าสิพออยู่
ใกล้แล้วละบัดนี้เราไปย่างถา
ไปอ่อนๆอ่อน ไปเอาไปย่างถ่าเลย
ทางนี้ ไปย่างถา
เอา ไปลงไฟ โอ
โอ้ยแต่บ่ทันย่างก็หอมแล้วพี่น้อง
้ ตะไคร้
ตะไคร้
หอมตะไคร้ตื้ม
ใส่พันตะไคร้จ้ะ พูด เบื่อ หวานตะไคร้พ่อ ตอนแรกเห็นเอามาหลายแล้วอ๋อ ใส่ก็หลาย
ถือผู้ละสามอันนี่
อืม
อิ่มไปเลย
<laughs> อิ่มบ่อิ่มก็ท่าเบิ่งล่ะเนาะ
ปาดโธ่
เธอเลยแล้ว
เต็มเตาตัวนี้
เต็มเตาเลยเอา
สลับหัวสลับหางก็ดิมีตู้
ยืนกินคือลูกชิ้นนี่ติ
สลับหัวแต่ สลับหัวสิติ
อืม
คิดว่าอยู่
ทางเดียวกันล่ะมันจะงาม
ก็บ่อยากสลับมันบ่
มันจะงาม
แม่น <laughs> มันบ่งามมันบ่เป็นระเบียบ
งาม เดี๋ยวให้พี่น้องเลี้ยวเบิ่งเป็นงามๆได้ไหม
มันบ่เป็นระเบียบเพิ่น
ฮะ
มาหักไม้จิ้มฟันให้ อืมนั่น
หักไม้
ทั่วไม่กินฟันเครื่องโอน
อืม
แต่ว่ายามกินนี่ต้องระวังเด้อ
บ่พอตัวนี้
อ้าวก็ต้องถอดไม้ออกก่อนเด้อยามกินน่ะ
<laughs> ถอดออกกันนั่นน่ะโอ้
ถอดไม้ออกก่อนพี่น้องเอ้ยลมอุ่มริมอิ่มอยู่
ไข่
อืม
โอ้
พี่น้อง
ต่อข่อยขึ้นมาทาง
เต็มเตาจ้ะ ต้องคอยหมุนไปเรื่อยๆจั่งซั้นมันสิไหม้
แม่น หมุนเรื่อยๆ
อุ้ยกำลังเหลืองหอมพี่น้อง เบิ่น
หอมตะไคร้กับพองนั่น
พันตะไคร้ อืม แต่แซ่บคือเพิ่นว่าอีหลีตัวนั้น อืมอันอยู่กลางใกล้สุกแล้วย้ายออกย้ายออกอืม
เหลืองหุ้ยๆแล้วเนี่ย
ทางนี้ย้ายออกก็ได้ทางใดสุกย้ายออก อืมย้ายออกจากไฟพี่น้อง
อืม
โอ้ หอม เดี๋ยว ย่างคราวเดียวก็สิได้กินแล้ว เดี๋ยวไปตำน้ำจิ้มก่อนพี่น้องบัดนี้ หอมอีหลี ผัดหมี่โคราชต่อจ้ะบัดนี้ <laughs> ใส่ถลักเรียบร้อยแล้ว
ผักแป้นมื้อนี้มีผักแป้นเด้
อืมผักแป้น มีครบผักเต็มมื้อนี้ หมูเฮามีบ่มื้อนี้
นี่เด้
ที่บ้านผัดตั้งผัดบ่มีมีหมูคือมื้อนั้น เอาเฮ็ดพุ่นละทาง
ตำน้ำจิ้มแซ่บ
ดูแลของไผของมันเด้อ ลุงรุ่นตำน้ำจิ้ม
ๆตำแซ่บๆเด้อวัยรุ่นน้ำจิ้มอะ
โอ้ตัวเผ็ดเป็นแล้ว
<laughs> เอา
เอา
<laughs> เอาแต่บักพริกติ
ใส่แซ่บๆนัวๆ
อืม
นี่ก็ออกไปเรื่อยค้างไว้นำ
ที่แม่น้องไฟบ่นี่
แม่น
อืม
ไปเจียงก่อยแล้วมา
ผมเอา
<laughs>
เอาดิ
หวานสิตำไว้ท่าติอืม
หอมหอมตะไคร้ห้วยนี่มัน
พ่อเพิ่นว่าให้เอาตะไคร้พัน หอมพี่น้องหอมตะไคร้ หอมคักอีหลีเนาะ หอมตะไคร้นี่ พระ แม่ม่วนว่าพ่อใหญ่น้อยเฮ็ดคือเป็นตาแซ่บแหม
อืม
แม่ม่วนอยากกินนำ
ของเราก็สิแซ่บคือกัน
สูตรเดียวกันละมื้อนี้
<laughs> ของเราก็สิแซ่บคือกันเนี่ยสูตรเดียวกันล่ะกับพ่อน้อย
ฝีมือแม่น้องไฟแต่ก็มันบ่ตกนะ
เอาสูตรพ่อน้อยล่ะมาเฮ็ด โอ้ยอยากชิมเบิ่งแหน่เนาะมาหอมคักแท้พี่น้องเบิ่งแหน่
เอาขึ้นเรื่อยๆอันใดมันสุกแล้วก็เอาขึ้นใส่ถาดเลย
หอมห่วยๆอยู่ หอมตะไคร้คือเพิ่นว่าตั่วเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดนั่นแบบนั้นซื่อๆเฮ็ดแบบงามสวยงาม ย่างใส่ตะไคร้นี่มันหอม
หิวแล้วอยากซิมแล้วเด้
<laughs> หอมอีหลี
มาซิมแหม
อืมหอมตะไคร้แหมพันใส่เข้าไปย่างซะแล้วถูกกลิ่นตะไคร้ถูกไฟจักหน่อยนี่โอ้ซั้นเนาะ
สุกแล้วก็มีได้มาซิมเบิ่ง
มันแม่นอีหลีตัวนี้พี่น้องหอม
แต่ว่ามันซิมยากแหมมันคาไม้มันต้องบีไม้ออกก็เลย
<laughs> มันต้องได้เอาไปใช้ อั่น
แม่นมันต้องได้ถอด
อุปกรณ์ตัดก่อน
ถอด
จั่งซิมได้บ่แม่นอั่นหยิบซิมได้เลย
ก่อน
อ้าวทางนี้ผัดหมี่โคราชจ้ะ
น้ำจิ้มลงจ้ะ
อืมแซ่บคือกัน
บ่ได้ปรุงยากดอกผัดหมี่โคราชเพิ่นปรุงมาให้เรียบร้อย
ครบเครื่องแม่นบ่
ผู้ใดมักหวานก็เติมน้ำตาลอีกจ้ะ
แต่เติมน้ำตาลกับพริกป่นผู้ใดมักเผ็ดก็พริกป่นลงไปแม่เจี๊ยบว่า แม่นบ่ แม่เจี๊ยบไปแล้วพี่น้องเดินทางแล้ว
ฮอดเยอรมันละปานนี้
<laughs>
ปีหน้าเจอกันใหม่พะนะแม่เกียบ
แม่เจี๊ยบมาเยี่ยมเราปีละเที่ยเนาะ
อืม
กลับมาแต่เยอรมันบัดใดก็มาเยี่ยมทุกรอบ
เราสั่ง เราสั่งคิดฮอดทีมงานอยู่เราสิเดินทางไป
ขอบคุณหลายๆเด้อแม่เจี๊ยบ มาเยี่ยมมายามกัน
คันนี้มาเฮ็ดครับ
ทางนี้
พอรุ่นใส่อัน
ลุงรุ่นสิเป็นผู้ตำน้ำจิ้มจ้ะ
แม่นใส่อัน
โอ้
ผักชีจีนแล้วก็กระเทียมลงไปแล้ว
ซีฟู้ดเด้อจ้ะมื้อนี้
แม่นแม่น
โอ้หอมบักพริกกระเทียม
บักนาวมามีใหม่สำเร็จนี่
ใส่บักนาว นาวจากต้นหอมๆติ
แม่น
อันหยังเราถือกินบักพริกห่วยๆอยู่พี่น้องไม่ยังนี่
เข้าไปบ่ได้เด้ติ
พอละติลุงรุ่น
แล้วข่อยย้านมันบ่แหลกนี่ล่ะ
นี่กระเด็นเข้าตาเด้อพี่น้อง
มันส่ำนี้ก็เอาโลดทอว่าติ
<laughs> ตำนี้เก่าละหิวเข่าแห้ง
อืม มาบัดนี้ปรุง
ปรุงมานี่เฮา
โอ้ยอย่ามันหยิบอันนั้นผิดตัวนี้
เอาน้ำปลาคือขวดใหญ่เถอะพี่น้อง
ของมันไม่เกียบ
แม่เจี๊ยบเตะ
แม่น
โอ้แต่มันบ่มีหูตัวนี้น้ำปลาพี่น้อง
กินเหมือนไปไล่เติบโลดห้วยใส่ล่ะเปิดบ่ได้แล้วมีตู้
ไหนเปิดหันแล้ว
ฝาเรียกเกี่ยวนี่
เนี่ย น้ำปลา น้ำปลาขวดใหญ่เพิ่นบ่มีจุกให้ อืม
อืมตัวนี้มันสิเข้ม
เติมลงไป
แม่นค่อยว่าใส่น้ำตาลนิดหน่อยเด้อๆพุ่นน่ะ
แม่เจ็บก็บ่เป็นหยังน้ำตาล
ชูรสก็พอประมาณ
ผงแซ่บผงนัวจ้ะ พอประมาณ
แม่น บักนาวลงไปโอ้ยหอมบักนาวห่วยๆ
คักเป็นหยังแล้ว
เห็นว่าบางคนว่าถือกินบักนาวโอ้ยอยากกินลาบเด้บ่แม่นเด้วัยรุ่นบ่มักเพราะว่ามันบ่เข้ากันมันตัดขม
ต้องขมติลาบ
ต้องขมบัก กินว่าดิมัดหัวกินคือเพิ่นว่านั่นล่ะ
นาวพี่น้อง
จักเปียงซะเถาะมันจิตจาดหน่อยๆ
กินหอมๆแล้วโอ้
หือ
เรียกน้ำย่อย
ฮึ
หิวข้าว ครบเครื่องไปเฮา
ครบ
หอมเถอะเนาะ
หอมห่วยๆแล้ว
น้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้อง ซิมให้นี่
นะ ซิมเจียวนะพี่น้อง
ซิมเจียวกัน
<laughs>
โอ้ป้าซิมเจียวคำใหญ่ปานนั้นเป็นจั่งใดเนาะ
มาพี่น้องซิมเจียวนำกัน
โอ้ย เอาใส่มาเอาใส่มาซิม
จางจังหน่อย
อืมเติมน้ำปลา
น้ำปลาหน่อยก่อน แม่น
แซ่บไปบัดนี้
เสียบแล้วใส่น้ำปลาเป็นแนวดิ
อืม น้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะโอ้ยเอาใส่มาบัดนี้เอาใส่มา
สด เดี๋ยวตักแกก่อน
จิ้มพี่น้อง ใส่มาตุยจักหน่อยนี่โอ้ยคักปานหยังล่ะเนาะ
อ้าววันนี้ ปิดท้ายด้วยผักชีกินพี่น้องหอมๆนำกัน
อืม นี่ก็ซิมนะตัวเฮา พี่น้อง ตุยจักบาท
ใส่หมูคุยเบิ่งดู
ใส่พันตะไคร้เพิ่น
เห็นพ่อใหญ่น้อยกินคือเป็นตาแซ่บแหนบสองพุ่นเด้พ่อใหญ่รุ่นน่ะ
อืม แบบสองเรายังเต็มปากเต็มคำเนาะ
อืม
จิ้มถือกินบักนาวจักหน่อยนี่โอ้ย
หอมห่วยๆติ
อืม คักตัวนู้นเอา
มาพี่น้องซิมกันเฮาจางเข้ม อืม
อย่างเข้มก็อยู่กับผู้เฮ็ดตัว
คือเป็นตาแซ่บแท้
จั่งใด
ซิมนำแหน่
อืม ข้าวโยมเมนลงไป
เจ้าอิหยังปาด
เจ้พาหนึ่ง
ห่วยก็สิมีดตัวบ้าน
มีนเนาะ อืม
<laughs> มีดปาดแล้วเนาะปาด
อืม
พี่น้อง
อืม ซิมมึงกันนะ
เอ้ยเล็ดน้ำลายน้ำ เสียเปรียบหมู่เด้พี่น้อง <laughs> บ่แม่นว่าได้ดีเด้ผู้ถือกล้องนี่เสียเปรียบหม้องบ่ได้กิน <laughs> บ่ได้ซิม
หอมตะไคร้ดีตัว
เอา
อืม
เอาประตูสิมาซิมติ
แซ่บ
สุกแล้ว
ปา
เต็มถาดเลย
ดพี่น้องใส่ไหม
<laughs>
โอ้ยเรียบร้อยพี่น้องโอ้ยหิวแห้งแต่เนาะ ไงหอมคักหอมเนี่ย มาเด้อจ้ะกินย่างไส้นำกันมื้อนี้กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะโอ้ยย่างไส้พันตะไคร้เด้อพี่น้องมื้อนี้ แต่แซ่บคัก ทางนี้ผัดหมี่โคราชจ้ะเป็นแต่แซ่บคือกัน มามาจ้ะกินนำกันมื้อนี้
มาเด้อจ้ะพี่น้องแฟนคลับสมองสุบอนนั่นล่ะ กินข้าวเด้อมื้อนี้
โอ้เดี๋ยวซีมเนาะอดบ่ได้เลยพี่น้อง
ย่างใส่หมูใส่ตะไคร้
อืม
โอ้อันพันตะไคร้
ผัดหมี่โคราชผัดยามใดก็แซ่บเด้
พันตะไคร้ว่าสิว่า
อืม บ่แม่นย่างใส่ตะไคร้
อืมพันพันต้นตะไคร้
พี่น้อง
หอมหอม
ห่วย บ่เปรี้ยวปานนี้ติแม่ตุ
กินเป็นอันเลยติเฮา กินเป็นไส้เลยติ
น้องดำ
กินคือดำเลย
ปาดกินแบบดำพี่น้องพูน
สมัยกี้คันว่ากินคือดำ
พูน อืม
ไปอยู่ในดงในป่าเนาะในหนังแต่กี้
ต้องกินไก่เป็นโต
ยกขาไก่กินเป็นโตแม่โอ้ยเบิ่งหนังดึกๆหิวข้าวเหี่ยวๆ
ต้องกินไก่เป็นโตเพิ่นว่า บ่แม่นตัวนี้ <laughs> นี่ได้อยู่
เขียงก็มีอยู่
ติ
เด้
แม่เรา
คุณอาหารพุ่นละ
แม่เราอยากได้ตอนส่ำใดล่ะ
หอมตะไคร้นี่คือเพิ่นว่าเนาะ
จากแต่มันเป็นนิดหน่อย
เอา พยานนั่นหมู่เจ้าหลงก็ได้เทียดออกให้
แซ่บอีหลีบัด
มันจะกินหอมตะไคร้จ้ะหอม
มีตัว
กินได้ไหมรุ่นเดี๋ยวตอดแม่ให้
อืม
เอาไม้คาดออกเราต้องไป เผาไฟ
เอากัน
หอมเข้ากัน กับตะไคร้นี่หอมห่วยห่วย
ตัวเกี่ยวไปรุ่นวันคักก็เด้
ฮะ
เกี่ยวสนุก
อืม ครับ
กันใครว่าคักให้กินว่า
แก้วก็แซ่บ
อืม ที่พอแช่นติ
มันสิดอกกินแล้วแซ่บเราแซ่บรส อืม
จานนี้มันนี่กัน
เอาเคียงออกกันจ้ะ
สมปะหน่อย ไม่ได้ก่อน แม่มันจม
แม่บรรจง <laughs>
วันนี้แจ้งยังว่าแล้วเด้อ ประจำ
รับสมปะหน่อย
คาบใดเราต้องเอาต้มปลาน้อยแม่มันจงมา
สูตรนี้ก็แซ่บเด้อเนาะ
นวดดีอยู่ เอา <coughs> เอาจานนั้น
แบ่งหยังอ่ะ
หั่นๆใส่เราที่เหนียวเฉียงมาพี่เดี๋ยวก็หั่นลง ไม่หั่นเลย
บ่ได้
ยำปุดๆดีเดียว สิเป็นก็แจ่มก็ได้เป็นกับข้าวก็ดีเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม ผัดหมี่
จานหนึ่งหมดไปยัง
เอาไม่
ติเจ้าสิใส่ติแม่
เขาจะเอาเชียงไหม
ติเดี๋ยว
อืมนะ อืม
เอาเอาไปที่ไหนบ้าง
นี่กินพี่น้องมัน
นี่ก็จิก
อืม
กินแบบบ่หั่นก็ได้กินแบบหั่นก็ได้
<laughs>
เชียงเป็นบางทีรุ่นมัน
อืม อ๋อไปยังรุ่นอยากหั่นติ อ๋อ หั่นเอา
หั่นก็สิกินง่าย
อืม
อืมอืมหั่นแบบ
อืม
เอากินทั้งกับไข่เด้อ
กินเทิงตะไคร้นำก็ได้ตั่ว
หัว
เอาดิ
ขอให้เพียเจ้าน้ำเหรอ
นี่จุ
อืม
อันนี้เป็นของหวานเด่น กินนะ กินกับข้าวก็ได้
กินกับข้าวเด้ อืมแม่เจี๊ยบแล้วก็ยังว่ากินกับข้าว
เตี้ย
กินกับข้าวก็แซ่บตัวแม่ แม่นไปกินปันก๋วยเตี๋ยว อ๋อตกเตียงซ้ำโอ้ตกตอน เฉียงซ้ำ เดี๋ยว
กินกับถั่วงอกสด อีกมื้อสองมื้อแม่น้องไผ่ก็สิเดินทางแล้วจ้ะ ไปเยี่ยมบ่าวแอ
ได้หนูพ่อจะไปอยู่ไปกินอยู่ดอก
ลุงรุ่นหาหนูให้ ไปส่องมึงยาก่อน ไปฝากบ่าวแอ ยาน้ำ
ส้มมึงยาม
ไปเบิ่งย่า ย่าบ่สำบายจ้ะ
มันไปเยี่ยมบ่าวเอไปเยี่ยมย่า
โอ้ใจไปทางบุญได้หลายกว่า
เทิงย่าเทิงบ่าวแอนั่นล่ะ แม่น้องไผ่ก็ตั้งแต่ เกี่ยวข้าวบ่ทันได้ไปส่องเบิ่งจักเทื่อ โทรถามข่าว ย่าก็อาการดีขึ้นจ้ะ ช่วยเหลือตัวเองได้คือเก่า
เดี๋ยวพ่อไปปลูกผักเข้าสวนเด้อแม่เอ้ย อืม
ใส่ลูกใส่หลานเฮ็ดให้ก่อน
แม่น้องไผ่ก็สิหายไปหลายมื้ออยู่จ้ะ
อืม
บ่เย็นบ่ไปเลย
พี่น้องกินฮอด
พุ่นละ กินฮอดก็ไปเยี่ยมทางเบ้าแอร์พุ่นน่ะพี่น้อง
กินฮอดก็ไปทางน้ำโขงเด้อจ้ะ พุ่นน่ะเป้าแอร์พาลงไปหาปลาน้อยกินอยู่ริมโขงเพราะว่า ช่วงนี้น้ำแห้ง
โอ้เราใส่ปลาได้หลายน้องเลยเนาะ
ลงไปได้จ้ะ
บ่ได้เจ็บ
น้ำบ่หลายหน้าหนาวนี่ล่ะกุ้งนอกน้ำ
ถ้าอยากไปเยี่ยมไปยามก็ไปได้หน้านี่เห็นบ่หน้าฝนจังไปบ่
แต่แนวแซ่บๆเนาะ
เอา
จะได้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี สุหมองสุบ้านแล้วครับขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม มื้อนี้ ใส่หมูพันตะไคร้ครับพี่น้อง ถือว่าสุดยอดอยู่เป็นเมนูที่กำลังฮิต สิเป็นกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดีสุดยอดแซ่บพร้อมผัดหมี่โคราชของฝากจากแม่เกียบ จะได้ก็พี่น้องบ้านเฮาอยู่ดีมีแห้งเด้อครับเช้านี้มื้อนี้ไพรุ่นพร้อมครอบครัวครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จ้า